อาทิตย์ แอลกอฮอล์ครับที่เรามาล้างมือนะครับเพราะฉะนั้นความอันตรายมันก็มีเยอะประโยชน์มันก็มีเยอะดูนะครับเราจะใช้ไฟแช็กจุดก่อนอันดับแรก หลังจากนั้นเราจะมองไฟในนี้มองไม่เห็นแต่ถ้าเอากระดาษทิชชู่จุด มันจะติดไฟเลยนะครับเพราะฉะนั้นความอันตราย อย่าลืมอย่าประมาท นะครับเรามองไม่เห็นว่าไฟที่ติดอยู่เพราะฉะนั้นในรถจะอันตรายมากอีกหนึ่งครั้งนะครับดูจุดเห็นไหมครับเรามองไม่เห็นแต่ไฟติดในกระดาษทิชชู่เพราะนั้นความอันตรายในรถนะครับอย่าลืมนะครับ เนี่ยดู เพราะนั้นอย่าประมาทเรื่องแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ตัวนี้ประมาณ 75% หรือ 70% เพราะนั้นในรถจะมีอันตรายมาก อย่าลืมนะครับ เห็นไหมครับไฟจะติดเลย เพราะนั้น ถ้าไม่จำเป็นอย่าล้างในรถ นะครับล้างข้างนอกก่อนแล้วถึงจะเข้าในรถเพราะนั้นอาจจะระเบิดได้ นะครับ ความปรารถนาดีจากสนามยิงปืนนะครับ